สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นสายรัดของแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นสายรัดแบบสแตนเลสนะครับ หรือว่า stainless steel tie นะครับ ซึ่งมีความทนทานแล้วก็ไม่ขึ้นสนิมนะครับ บางคนเนี่ยก็ซื้อมาใช้งาน แต่ก็มีปัญหาเรื่องที่จะต้องรัดให้มันแน่นมากๆเนี่ยนะครับ มันจะรัดไม่ค่อยแน่นนะครับ เมื่อรัดเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องหาคีมมาตัดสายอีกนะครับ ก็อาจจะไม่สะดวก กันสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็มีเครื่องมือที่จะช่วยให้การใช้งานสายรัดสแตนเลสแบบนี้นะครับ ใช้งานได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นคีมรัดสายสแตนเลสของ Richard Schmitz นะครับ รุ่น RT-247 นะครับ ตัวนี้ราคา 890 บาทนะครับ มาพร้อมกับสายรัดสแตนเลสจำนวน 20 เส้นนะครับ ความยาวก็ 25 เซนติเมตร เดี๋ยวมาแกะห่อดูตัวคีมกันนะครับผม ตัวนี้นะครับตัวคีมเนี่ยเท่าที่ดูนะครับ ก็มีความแข็งแรงนะครับเหล็กเนี่ยมีความหนากันเลยนะครับ สัก 4 มิลลิเมตรจะได้อยู่นะครับ ตัวด้ามจับนะครับเขาก็จะหุ้มด้วยพลาสติกก็จับได้ดีนะครับ ไม่ลื่น ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่เราต้องเอาสายรัดสแตนเลสนะครับ มาสอดใส่ตรงนี้ ด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีตัวจับสายรัดแล้วก็ดึงมาเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นด้ามโยกตัวตัดสายสแตนเลสรุ่นนี้ก็จะใช้รัดแล้วก็ตัดได้ในตัวเลย เวลาใช้งานทีนี้ก็สบายแล้วนะครับ มีตัวเดียวก็จบเลยนะครับทำให้เราทำงานได้ง่ายแล้วก็เร็วขึ้น ส่วนการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ ให้เราสอดปลายสายของสายรัดเนี่ยเข้ามาทางช่องด้านหน้าทะลุไปด้านหลังนะครับ ผ่านตัวหนีบดึงสาย เวลาจะรัดของนะครับ เราก็กดด้ามคีมเรื่อยๆนะครับ ตัวหนีบสายเนี่ยก็จะดึงสายเข้ามาเป็นจังหวะจังหวะเรื่อยๆ จนสายแน่นตามที่เราต้องการ แล้วเราก็ทำการโยกตัวตัดนะครับ เพื่อตัดสายส่วนที่เราไม่ต้องการเนี่ยให้ขาด ก็ใช้งานง่ายๆครับผม เดี๋ยวไปทดสอบการใช้งานกันนะครับ ผมก็จะมารัดม้วนสายไฟนะครับ เราสอดสายรัดสเตนเลสเข้ามา แล้วก็นำคีมรัดสาย มาสอดแล้วก็ทำการดึงสายเข้ามาเลยนะครับ ดึงเข้ามาแล้วก็รัดให้แน่นเลย ได้แล้วนะครับ เราก็ตัดสายส่วนเกินออกนะครับ อีกด้านก็ทำแบบเดียวกันเลย พอตัดสายแล้วนะครับ ก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ สวยงามเลย เดี๋ยวมารัดท่อ PVC กันบ้างนะครับผม เราก็สอดสายรัดเข้ามาแล้วก็ดึงให้ตึงนะครับ ตึงแล้วก็ ทำการตัดได้เลยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผม ก็ได้ใช้งานให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆกันไปแล้วครับ ก็ถือว่าคีมรัดสายสเตนเลสของ Richard Schmitz ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ดีแล้วก็สะดวกดีมากเลย ดึงได้แน่นนะครับทำงานได้เร็ว แล้วก็ตัวตัดสายรัดเนี่ยก็ตัดได้คมดีมากเลย สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อคีมรัดสายสเตนเลสของ Richard Schmitz รุ่น RT-247 ตัวนี้นะครับ มาใช้งานก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์สั่งสินค้าที่ผมจะแปะเอาไว้ในช่องคำอธิบายของคลิปนี้นะครับ หรือว่าต้นคอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผมหากท่านใดมีข้อสงสัยเรื่องการใช้งานแบบไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ